รถด่วนขบวน67นะครับกรุงเทพอุบลนะครับอีกสักครู่นะครับวันนี้ล่าช้านะครับ รถด่วนขบวน67นะครับ ฝนตกนะครับ อีกสักครู่นะครับกรุงเทพอุบล67ครับผม
โปรดทราบรถคู่ในชานชาลาที่2จะมีขบวนรถด่วนขบวนที่67รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานี นำขบวนเข้าจอดเทียบโปรดระมัดระวังด้วยครับ โปรดทราบที่นี้สถานีดอนเมืองที่นี้สถานีดอนเมือง ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่67รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานี ออกจากสถานีดอนเมืองหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ
ด่วน67ครับกรุงเทพอุบลนะครับออกจากดอนเมืองแล้วนะครับ 5:20 นะครับ ฝนตกยังไม่หยุดเลยครับลงเม็ดอีกแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะได้ชมคลิปใหม่ๆไปพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ